สวัสดีค่ะ พี่เอดี้ประภาวดีวรวิทนากุล พบกับพี่เอดี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับข้อกฎหมายที่ควรรู้เช่นเคยนะคะ ทราบกันหรือยังคะว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ใครไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ใส่หน้ากากผ้าออกนอกบ้านเป็นความผิดแล้วนะคะ ซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา ห้าสิบเอ็ด มีอัตราโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หลายคนสงสัย สองหมื่น บาทเลยเหรอคะพี่ดีจะบอกว่าข้อกฎหมายเขียนว่ามีอัตราโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท นั่นหมายถึงอาจจะโดนปรับ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน หรือแล้วแต่กรณีแล้วแต่สถานการณ์ไปค่ะ ดังนั้นคนในนครสวรรค์ควรใส่ใจคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนครสวรรค์อย่างเคร่งครัดนะคะ ดูแลตัวเองและใส่ใจกฎระเบียบ เท่านี้ก็เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นและช่วยเหลือสังคมแบบอัตโนมัติแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ